สวัสดีครับวันนี้ก็จะมาคุยกับพี่ทัศน์เหมือนเดิมนะครับ เกี่ยวกับเรื่องอันนี้พอดีพี่ทัศน์ไปเจอเขาเรียกว่า ชิ้นส่วนของฝาปะกล เรือนเก่านะครับว่ามีความเป็นมายังไงครับแล้วก็ จนถึงปัจจุบันเนี่ย แค่ชิ้นส่วนชิ้นเดียวเนี่ยจะ มา มีผลต่องานของพี่ทัศน์ในปัจจุบันยังไงบ้างนะครับเชิญเลยพี่
คือตอนที่ออกบูธ
ฮะ
สมัยนู้นน่ะ เราไม่ได้คิดว่า เราจะต้องเอาอันนี้มา
อืม
แล้วจะต้องอะไรต่อยอดงานไม่ได้คิดตอนนั้น
ฮะ
คิดอย่างเดียวว่างานมันคือจบแล้ว
อ๋อ
ในเมื่อมันไม่มี บ้าน
ฮะ
ทุกอย่างมันก็คือหยุดแค่นั้น
อ๋อคือย้อนไปตอนที่พี่ไปออกงานเนี่ยเพื่อที่จะ หาเงิน
ซ่อมอันนี้
มาซ่อมบ้านจริงๆเลยแต่ว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ทันละ
ใช่ ไม่ทันแล้ว
มีคนอื่นเอาไปก่อนละ
ใช่
อ่าฮะ
พ่อบอกว่าขายไปแล้ว
ฮะ
หนูก็เลยแบบ ตอนที่บอกว่า 2-3 เดือนที่ตั้งหลักได้ว่าไม่โกรธคนขายไม่โกรธคนซื้อแต่ขอให้มีชื่อเสียงและเติบโตทางด้านนี้ไปตลอด
อ่า
และมันก็เป็นตามคำที่เราขอ และทีนี้ ทำงานนี้เราไม่รู้หรอกว่าอะไรเป็นอะไรเพราะทุกอย่างที่สร้างมามันสร้างจากการสร้างภาพ
อืม
การมั่ว ซึ่งทุกคนพยายามบอกว่าไม่มั่ว แต่หนูบอกเลยว่าหนูมั่ว
สร้างภาพแบบว่า
คือ
นึกภาพในหัวว่าเอ๊ะมันน่าจะเป็นป่ระมาณนี้แล้วเราก็ทำไปตามที่เราเห็นภาพมโนในหัวเนี่ยอ่า
ใช ใช่ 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 ก็คือเอียงสูงต่ำเตี้ยสูงความเหมาะสม
อ่าฮะ ฮะ
เหมือนเราแบบ สัดส่วนมันต้อง balance กันแต่ความเป็นจริงเราไม่รู้ว่ามันเป็นยังไง
อ่าฮะ อืม
แล้วการแปะฝาทรงไทยซึ่งไม่รู้มาก่อนว่ามันมีการสลักเดือยหรือเซาะร่องอะไรคือหนูไม่มีความรู้เลย
ฮะ
และหนูก็นึกว่าเขาคงทำเหมือนเรา
ฮะ
แต่พอวันหนึ่งหนูเก็บไอ้ชิ้นเนี้ย
ฮะ
เก็บกันมา แล้วก็ล้างน้ำขัดแล้วก็เสียบไว้เป็นที่ระลึก
ฮะ
ก็สักชิ้นหนึ่งก็ยังดี
อืม
ที่เราเหลือไว้รอยอะไร
ฮะ
ครั้งสุดท้ายก็คง มันเรียกกลับคืนไม่ได้ หนูก็ ทำมาเรื่อยๆจนนี่แหละวันนั้นอ่ะ มันมีการ ป้อนชิ้นงานชิ้นที่หนูทำไม่ได้
ฮะ
หนูเอ๊ะจะทำยังไงหนูก็พยายามเก็บนู่นเก็บนี่ไปเจอชิ้นเนี้ย
อืม
หนูก็อ๋อ ตาหูสว่างเลย
ฮะ
หนูโดนทำงานชิ้นใหญ่ มันมีการเซาะแบบเนี้ย
อืมฮะ
เซาะให้มันแบบว่าเป็นเดือยเป็นลิ่มเป็นอะไรเงี้ย
อืม
แล้วหนูก็มีหลงเหลืออยู่ก็คือ ปั้นลมหางปลา
ฮะ
หนูไม่รู้หรอกว่าสมัยก่อนก็ทำไงเขาก็มีการเจาะเสียบแล้วก็ใส่เดือย
ฮะ
คือไม่ได้ใช้ตะปู
อ่าฮะ
อันนั้นอ่ะมันก็ทำให้เรา อ๋อขึ้นเรื่อยๆจนแบบว่า คืองานอ่ะ เราไม่คิดหรอกว่าอีกแค่เนี้ย
ฮะ
มันจะทำให้หนูเข้าใจอะไรอีกหลายอย่าง
อืม
มันก็เลยต่อยอดมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆงานทุกอย่างจะทำ เกวียนทำสีฝัดข้าวที่ต่อมาจากตรงเนี้ย
ฮะ
หนูก็เริ่มไอ้นี่ได้อย่างสีฝัดข้าวหนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันมีลายลูกฟักอยู่ด้านหนึ่ง หนูก็ไม่รู้หรอกว่ามันต้องมีแบบเนี้ย
อืม แต่ลูกฟักนี่คืออะไรพี่แปลว่าอะไรอ่ะ
คือมัน เหมือนด้านฝา
อย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ใช่เนี่ยมันเป็นฟัก
อ่า
อย่างเงี้ยเนี่ยเขาเรียกฟัก
ก็คือ
แต่มันจะมีเป็นใส่ฟักแต่พวกหนูอันนี้มันชิ้นเล็กไม่ได้ใส่
อ๋อฮะ
อ่าฮะ แต่ละมันจะมีด้านเนี้ยด้านขวางตรงนี้อีกเส้นหนึ่งอีกเส้นหนึ่งคือเอาเนี้ยเสียบเข้าไป
อื
ก็คือเขาก็จะมีอันนี้แหละ
มอ๋อมันก็มีอย่างนี้คล้ายๆฝาเรือนไทย
ใช่ ใช่
คล้ายๆฝาปะกน
ใช่แล้วหนูก็เลยแบบอ๋ออะไรเงี้ยแต่ถ้าจริงๆอ่ะมันต้องมีอีกอันด้านขวาง
ฮะ ฮะ
แต่ดูหลายๆหลายๆอันก็ไม่มีก็มี
อืม
ค่ะ
ฮะ
ก็คือมันเหมือนกับ มันเป็นวงจร
ฮะ
จาก1มา2มา3มา4มา5แล้วแบบสุดท้ายแล้วทำให้หนูแบบเข้าใจงาน
อืม
จากที่หนูแบบทำแต่ไม่มีความรู้และไม่ได้เข้าใจในเนื้องานตอนแรก
ฮะ อืม
ซึ่งเวลาไปเนี่ยหนูจะตอบหรือว่าหนูจะคุยกับลูกค้าไม่ค่อยเต็มร้อยในหัวใจจะบอกว่าใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้หนูบอกกับตัวเอง
อืม อืม คุยไปเดี๋ยวกลัวกลัว
ผิดแน่ๆ
ผิดกลัวผิดแล้วเอ๊ะนี่มั่วหรือเปล่าวะ
ใช่ ใช่ ใช่ใช่
อ่าฮะ
ซึ่งตอนนั้นหนูโดนครั้งหนึ่งไงทำให้หนูจดจำไม่ลืมยันทุกวันเนี้ย
ฮะ อ่า ฮะ
หนูออกงานครั้งแรกๆหนูทำเกวียนไปวาง
ฮะ
ลูกค้าเดินมาเขาบอกว่าเขาไม่ได้เรียกเกวียน
อืม
เขาเรียก อะไรเลื่อนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งอะ
อ่า
แล้วหนูก็เกิดมาหนูไม่เคยเห็นน่ะคุณเอ๋ต้องเข้าใจว่าหนูไม่เคยเห็น
ฮะ ฮะ
หนูก็เถียงใจขาดเลยว่าเนี่ยเกวียน
อ่าฮะ
ก็คือหนูทำเกวียนไงคะ
อ่าฮะ
แล้วลูกค้าเขาก็น่าจะบอกว่าเนี่ยเกวียนอ่ะของหนูใช่เกวียนแต่มันมีอีกอย่างหนึ่งที่มันเป็นโบราณกว่าเกวียน
อืม
ตัวนั้นน่ะมันเกิดก่อนเกวียน
ฮะ
มันเป็นแบบเขาใช้ล้อไม้อ่ะ แล้วใช้ ไม้ไผ่สานบนล่างเพื่อจะบรรทุกโน่นนี่นั่นแล้วก็เลื่อนเอาอะ
อื
เลื่อน
ม
อีกอันนึงอ่ะก่อนที่จะเป็นล้อกลมอ่ะเป็นไม้แทนล้อ
ฮะ
คือเหมือนแบบว่าเอาของวางบนนั้นแล้วก็
อืม
ลากไป
อืม
โดยใช้ เส้นไม้สองเส้น
อ่าฮะ
หนูก็เลยตอนหลังมาเจอในหนังสือแล้วก็มีผู้ใหญ่ผู้เฒ่าอะไรเงี้ยเล่าให้ฟังอ๋อเข้าใจแล้ว
อ่าฮะ อ่า
คืองานอ่ะหนูบอกแล้วว่าหนูไม่ได้เกิดมาแล้วเห็น
อืม
หลายหลายชิ้นหนูเกิดมาไม่เห็นเลย
ฮะ
หนูเห็นแค่บ้านเรือนไทยแม่อย่างเดียว
อืม
แล้วก็ยุ้งข้าวเกวียน
ฮะ
แต่ไม่เจอไอ้ตัวนั้นที่ลูกค้าพูดหนูไม่เคยเจอ
อ๋อ
ซึ่งเถียงใจขาดเลยสมัยเมื่อประมาณ10-20 ปีอ่ะ
ฮะ
หนูจะบอกว่าไม่ใช่เกวียนเกวียนแต่ตอนนี้หนูเข้าใจแล้ว
อืม ฮะ
อันนั้นอะคือมันไม่ใช่เกวียนมันเรียกอีกชื่อนึง
อ่าเรียกอีกชื่อหนึ่งฮะ
ใช่แต่ว่ามันเกิดก่อนเกวียน
ฮะ
ซึ่งมันเป็นรุ่นนู้นแบบรุ่นปู่ย่าตาทวดนู่นเลยอะ
อืม
ซึ่งเรามันเกิดรุ่นนี้เราก็ไม่ทันเห็นแล้วพิพิธภัณฑ์ที่ไหนมันก็ไม่วางให้เราดู
ฮะ อ่า
เราก็เลยไม่รู้
ฮะ
ค่ะ สุดท้ายจากตรงเนี้ย
ฮะ
ที่หนูแบบ ไม่ได้คิดว่าคุณค่าหรืออะไรยังไงตอนแรกหนูคิดครั้งแรกคือเอาไว้เป็นที่ระลึก
อ่าฮะ
สักชิ้นเดียว
ฮะ
แต่การที่เอามาเก็บไว้เนี่ยมันไม่ใช่แค่ที่ระลึก
ฮะ
มันกลายเป็นการให้เราแบบเข้าใจงาน
อืม
เข้าใจในการแปะลายข้างฝาบ้านทรงไทย
ฮะ
ว่าความเป็นมาเขาแปะอย่างนี้
ฮะ
มันต้องมีชิ้นงานแบบนี้ก่อนแล้วเขาถึงจะช่างเขาถึงจะประกอบออกมาเป็นแผ่นเป็นฝาให้เรา
อืม
ที่เราเห็น
ฮะ
จริงๆมันมาจากชิ้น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 
ฮะ
ซึ่งมันละเอียดมาก
ฮะ
บ้านทรงไทยที่เป็นทรงไทยภาคกลางอ่ะหนูว่ามันละเอียดกว่าภาคอื่น
ฮะ
ภาคอื่นก็ละเอียดแต่ว่าหนูว่ารู้สึกว่าอันนี้มันละเอียดกว่า
อืม
ค่ะจากที่ทำมา
ฮะ
นี่แหละทำให้หนูแบบ ต่อยอ
ครับ
ดจนทุกวันนี้
ฮะ
ค่ะ
อ่า ครับก็ จากตอนเนี้ยก็จะทำให้เห็นว่า คือสิ่งของแค่บางทีแค่เป็นแค่แผ่น ไม้ซึ่งถ้าเกิดเป็นเราเห็นวางอยู่กับพื้นเนี่ยเราก็ไม่รู้มันคืออะไรนะแต่ว่า มันก็จะเป็นสิ่งที่แทนความทรงจำที่พี่เขาเก็บมาแล้วมันก็คือถ้าเกิดว่าคนภายนอกดูมาเห็นดูเห็นแผ่นไม้เนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่าเอ๊ะมัน จะ โยงใยไปถึงความทรงจำหรือว่ามันจะทำให้ งานอะไรที่แบบว่าเป็นงานทำไม้ทำมืออะไรประมาณนี้ให้มัน สมบูรณ์ได้ แบบไหนยังไงเนี่ยแต่ว่าด้วยความผูกพันเนี่ยแล้วก็ด้วยความที่ศึกษาเพิ่มเติมนะหลังจากที่ทำงานของพิทัศน์มาในระยะหนึ่งแล้วเนี่ยก็จะทำให้งานณจุดปัจจุบันเนี่ยมีความสมบูรณ์แล้วก็เข้าใจในสิ่งที่ตัวเองทำ ในสิ่งต่างๆได้ดีขึ้นใช่ไหมพี่
ใช่ค่ะ
อ่า
ใช่
ครับขอบคุณมากนะครับ